สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาแล้วค่ะแอดเบนต้นเนาะ
ครับผม
ค่ะแอดเบนต้นงวดนี้เป็นงวดที่สองที่น้ำเชี่ยนำเสนอนะคะ
ครับ
งวดแรกน้ำเชี่ยเห็นบัดนี้งวดที่สองน้ำเชี่ยเลยเอามาลง
ครับ
ค่ะ
เลขมาบนเนาะ
แมนค่ะก็เท่ากับว่าน้ำเชี่ยเห็นมาแล้ว3งวดงวดแรกเบิ่งไปก่อนงวดสองมาลงเลขติดบนเพิ่นติด8ค่ะท่านผู้ชมไปหลักร้อยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ FC เพิ่นกะรอคอยอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าตามแอดเบนให้แนะนำเชียค่ะงวดนี้น้ำเชียก็จะเอามาลงงวดที่สองค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะติดบนเด้อค่ะท่านผู้ชมติดบนเมื่อคืนน้ำเชียไปเหตุการณ์บ้านมาแล้วค่ะมีงวดแรกเนาะเท่าที่เพิ่นไปหลักร้อยงวดเท่านำเสนอ
ครับ
ค่ะนอกนั้นไป10หน่วยหมดเด้อค่ะท่านผู้ชมไป10หน่วยค่ะน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยก็เลยเอาไปประกบกับอีก2สำนัก
แม่นสายบนด้วยกัน
ก็คือ
เลขของอาจารย์แก้งค่อย
ค่ะ
กับอาจารย์เอกเมืองย่าครับพี่น้อง
ที่ลงเมื่อวานหลักหน่วยเนาะเถาะ
ครับผม
ค่ะ
หลักหน่วยก็นั่งถ่ายอยู่แล้วเนาะ
แน่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้ามันเป็นไปตามนี่ขอจักงวดเถอะเนาะ
แม่น
ค่ะไล่ย้อนเบิ่ง FC แคปไปเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมสถิติค่ะ
ครับ
ไล่ย้อนเบิ่งเข้าทุกงวดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่ามีงวดหนึ่งอาจารย์แก้งค่อยเพิ่นหลุด
ครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะมีเข้ามีหลุดค่ะเอาขอบคุณแนวทางแอดเบนต้นเด้อค่ะขอบคุณ FC ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลแนวทางให้ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สองที่ลงค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมแอดเบนต้นนะเถอะ
ครับผม
ค่ะมาแล้วค่ะ FC เพิ่นท่วงมาที่เถาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
เลขเพิ่นก็เดินดีเนาะ
ค่ะเอางวดนี้ได้279เดี๋ยวน้ำเชี่ยให้เบิ่งสถิตินะคะนี่ค่ะเห็น FC ของน้ำเชี่ยเพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งอยู่แต่ว่าแฮงบ่ได้แบบเอามาวิเคราะห์ค่ะงวดแรกนำมาลงเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเลขมาบนเนาะหรือว่าเลขติดบนค่ะส่วนมากนี่สิไปแต่10หน่วย10หน่วยที่เท่านี้เห็นบ่นี่กอดกันก็มีงวดเฮาลงไปหลักร้อยอ๋อ
แม่น แม่น
ค่ะงวดนี้ได้279เด้อค่ะ279คลิปนี้น้ำเชี่ยประกบคู่ให้พร้อมค่ะไปเหตุการณ์บ้านมาเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมแอดเบนต้นเพิ่นเป็นเลขติดบนค่ะน้ำเชี่ยกับกล่องมาเชี่ยก็เลยสิประกบให้ FC เบิ่งค่ะ นี่ให้ FC แคปหน้าจอแล้วก็ไปไล่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมว่าเพิ่นเข้าจังไดเนาะ
แม่น
ค่ะ คันน้ำเชี่ยวให้ฟังมันก็สิโดนค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยกับกอมาเชี่ยก็เลยจัด3สำนักให้ FC เบิ่งค่ะ บนอย่างเดียว นี่ปล่อยไปเมื่อวานเด้อค่ะ2สำนักนี่ หลักหน่วยบนชนกันชนตัวไหนมาตัวนั้นเนาะ
แม่น
ค่ะ อันนี้ลงประจำเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่งลงงวดแรกค่ะ เพิ่งลงงวดแรกค่ะ อันนี้ลงงวดที่2ค่ะ แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปเบิ่งเด้อค่ะ เอาไปเบิ่งว่า3สำนักนี่ อาจจะประกบกับ แอดเบนนี่เข้าบ่ เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นหลักหน่วยที่ค่ะ2สำนักนี่
แม่น
ค่ะเป็นหลักหน่วย เอาบัดนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียสิประกบให้ FC เบิ่งเด้อค่ะบัด นี่ค่ะ
ชุดประกบคู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
3สำนักก็มีแอดเบนต้นครับผม
ค่ะ
ได้279ครับ
279
อาจารย์เอกเมืองย่าครับผม7123
ค่ะ
อาจารย์แก่งคอย2368ครับ
อันนี้คือเลขหลักหน่วย2สำนักเนาะเถ่า
ครับ
ค่ะ ชนตัวไหนมาตัวนั้นพูดถึงที่ผ่านมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น การลงคลิปให้เบิ่งแล้ว
ค่ะ เพิ่นชน2กับ3ค่ะ2กับ3 2กับ3นี่เสียไปแลนใส่แอดเบนมันบ่เถ่า
แม่น
เอาประกบคู่เน้นตรงเนาะเถ่า
ครับ ประกบคู่เน้นตรง22 72 92 23 73 93ครับ เน้นตรง
นี่ค่ะท่านผู้ชมถ้าเสียมันปูศรีสะเกษ72กับ73บ่เกิดแล้ว
แม่น
นี่ค่ะ72และ73ไม่เกิดถ้าออก22นี่ก็จะเป็นตา3สำนักนี่เข้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
โอ้ยากอยู่เนาะเถ่า
ยากอยู่
22 93อยู่ดิค่ะท่านผู้ชม93 6คู่เน้นตรงเด้อค่ะ2สำนักนี่เผอิญว่าเพิ่นเป็นหลักหน่วยเด้อค่ะนี่ ชนตัวไหนมาตัวนั้นค่ะ บางเทีก็ชนกัน3ตัวเนาะ
ครับ
บางเทีก็ชนกัน2ตัวค่ะ นี่เราเอามาประกบใส่แอดเบนเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาน้ำเสียจะให้ FC เบิ่งใหม่ นี่ค่ะท่านผู้ชม เป็นเข้ากันจังไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามสำนักบนอย่างเดียว
ค่ะ แคปแล้วก็เอาไปเบิ่งนะคะท่านผู้ชม บนอย่างเดียวค่ะ อาจารย์โทนไหมคะ
อาจารย์โทษเนาะเสียดายอยู่
ค่ะ เสียดายค่ะท่านผู้ชม เลขนอกสูตร คือว่าเป็น8ละเท่า
นี่ก็อาจารย์ พ่อนครสวรรค์เนาะ
ค่ะ FC ว่า
ล่างตัวเดียว
ให้ตามเด็กวิ่งเพิ่น
แม่น
ผมไม่สนดับเขาอีหลี วิ่งเพิ่นว่าสูตรนี้เขามา10กว่างวดเลยเด้เพิ่นว่า วิ่งตัวเดียวค่ะ เอาเดี๋ยวน้ำเชี่ยตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเป็น เลขของแอดเบนเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยจะลง2สำนักค่ะท่านผู้ชมมาแล้วขอเพิ่นมาแล้วค่ะ FC สงขลาเนาะ
ครับ
ค่ะ FC สงขลา กับพ่อชลบุรีค่ะ52ตรงๆบนล่าง เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว
ครับผม
เขาว่าแม่นสิ93มาอีหลีวะ
กับบ่เนี่ยได้อครับผมเพราะว่า ต้องยืนรักหน่วยไว้ก่อนเนาะ
หรือว่าสิแปลกๆ23บ่เท่า พี่น้อง
2 3ก็ได้
เพราะว่าบนออกคู่จักงวดแล้วเท่าที่เฮาไล่เนาะหางวดติดพุ่นน่ะ
ครับ
ถ้า23นี่สิเป็น คู่กับขีกเนาะ
ครับ
ค่ะ อัน FC บอกว่าให้ตามปูในเด้อเฒ่าอันพอนนทบุรี
ครับผมครับ
ค่ะ
10หน่วย10บนจะเป็นคู่หรือขี้
เพิ่นว่าอยู่เพิ่นคอมเมนต์ว่าถึงงวดว่าหันหลุด บ่หลุดซ้ำอะนะ
แม่นครับ
ค่ะ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์เพิ่นจะโทรไปถามมัน
พระอาจารย์ครับผม
หลวงพี่ ค่ะ รอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม6คู่ ถ้าคิดว่าปูศรีสะเกษ ดับ7
แม่น
ตัดออกเลยค่ะท่านผู้ชม หลายงวดเลยที่เฒ่าที่ปู <laughs> แบบว่า
ส่วนเหล็กดังเนาะ
เอาบ่อยู่เอาบ่อยู่จังซี่นะเฒ่าค่ะ
ครับ ลังเลอยู่เด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายปูเพิ่นก็ชนะอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ก็มีเขามีหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ล่ะค่ะแนวทางของแอดเบนต้น ค่ะ บางที FC เพิ่นก็ว่า คันใดมาจังซี่หาตัวประกบมานำแนะนำเชียร์ ก็เลยไปเฮ็ดการบ้านมาให้นี่ล่ะค่ะ ใส่งานจริงหมดเด้อค่ะท่านผู้ชม3สำนักนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ใช้งานจริงค่ะ3สำนักนี่ค่ะเข้าอีหลี FC ก็ได้เห็นผลงานแล้ว แต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชี่ยเอามาประกบให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาคลิปต่อไปค่ะ FC สงขลากับพ่อชลบุรีงวดก่อน52ตรงๆเลขเป็นบนล่างเด้อค่ะคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะลงให้ FC ค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปไหนอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ความสวยความงามเด้อค่ะก่อนจะ ไปรีวิวความสวยความงามค่ะ ขอบคุณแม่ FC พ่อ FC ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะท่านผู้ชมขายดีอันดับหนึ่งแพ็คคู่ค่ะ ก็คือสบู่แล้วก็เซรั่มค่ะสบู่แก้ฝ้าแล้วก็เฮ็ดให้หน้าใสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนตัวนี้เด้อค่ะเซรั่มนี่ค่ะเฮ็ดให้หน้า ตึงค่ะหน้านุ่มค่ะบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะท่านผู้ชมชะลอความเหี่ยว
แม่น ครับ
<laughs> ค่ะผู้ใดก็บ่อยากให้หน้าเหี่ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะอยากให้หน้าเต่งตึงค่ะนุ่มมากเลยค่ะเซรั่มนี่ค่ะ เนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ
เป็นคล้ายๆกับว่าซึมเข้าผิวหน้าง่ายได้อครับผมครับ
ค่ะ ทักไลน์มาได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม 0984740683
ค่ะ
ครับ
ผู้ชม
ครับสามเซตนี้ครับผม
ค่ะ
ขายดีอันดับหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะแต่ก่อนเป็น2เซตเนาะค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้มาเป็น3 เซตเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สามเซต
นี่ค่ะ หลักร้อยก็สวยได้
ครับ
เห็นว่า
แม่น
ค่ะ แม่ FC สั่งอันนี้เยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้เก่าค่ะ
ครับ
เพิ่นว่า มันบ่ต่อเนื่องค่ะเพิ่นเลยสั่งไปตุนไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้าเพิ่นว่าเพิ่นกำลังใสขึ้นค่ะบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะ
แม่น
ลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
สบู่นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเฮ็ดให้หน้าใส อย่าลืมว่าบางท่านก็บ่ถือเด้อค่ะถ้าบ่ถือก็ให้หยุดใส่เนาะ
แม่น
ค่ะ ถ้าแสบถ้าคันก็ให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ บางหน้ามันก็บ่คือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเซรั่มน้ำหอมเด้อค่ะ
แม่น ครับ
เป็นเนื้อเจลค่ะนี่ค่ะเนื้อเจลหอมเด้อค่ะท่านผู้ชมทาล้างมือค่ะ ทาล้างมือทาข้อนี่ค่ะท่านผู้ชมหอมค่ะ เอา จังใดกะ ทักไลน์มาเด้อค่ะถ้าบ่อยากให้หน้าเหี่ยว <laughs> ค่ะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าน้ำเสียกะใส่มา จะไป6 เดือนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็ไข้ขึ้นค่ะ
ครับ
ถึงว่าสิบ่ ออกหมดค่ะกะหน้าก็ให้ขอให้ซอให้ใสขึ้นน้ำเชียก็ดีใจแล้วค่ะ
เนี่ย
ก็มาเชียร์จังซี่หน้าเพิ่นค้ำเพิ่นก็ใสขึ้นค่ะค่ะ
ครับ แต่อย่าลืมด้วยครับผมเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ID Line
ค่ะ
0984740683ครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แพ็คคู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แพ็คคู่ขายดีค่ะชะลอความเหี่ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเซรั่มค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ